กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันต่อเลยสำหรับเรื่องของหนี้สินตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนสภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะฮะก็มีการยืมงงยืมเงินกันบางคนก็ไม่คืนโดยเฉพาะในกลุ่มเพื่อนพี่เต๋านี่ยืมเงินกันไม่คืนก็เยอะเลยนะฮะ
อ่า อืม โอ้โห
ปิดมือถือหายไม่ตอบไลน์บ้างละนะฮะ
ค่ะ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบนะฮะมันก็ทำให้เจ้าหนี้เจ้าเนอร์เนี่ยเขาปวดหัวกันนะฮะ
เออ ใช
โยงมาถึงเรื่องของคนในวงการบันเทิงนะฮะก็มีกรณีคล้ายๆกันแต่ก็ไม่ได้คล้ายกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นกรณีของใครบ้าง
่ อืม นี่เลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวอักษรย่อว่าด้วยเรื่องของนางเอกเอวบางถูกนางแบบที่ทำธุรกิจความงามร่วมกันโกงเงินไปสี่ล้านบาทหลายคนตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะเป็นใครแต่ว่าก็พุ่งเป้าไปที่ธุรกิจของเซ็กซี่สตาร์ก็คือคุณเมเปิลแม็กซิมนะคะกับนักร้องสาวก็คือคุณแคทรียาอิงลิช
ลูกสาวฉัน
หรอ
เมเปิลนี่ลูกสาว
เอ้าจริงเหรอ
ลูกสาวแม่น็อต
ค่ะอันนี้เป็นลูกสาวแม่เลย
ลูกสาวฉันเองเมเปิล
เนี่ยแหละก็มีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเขาก็เหมือนมีปัญหากันในเรื่องของการทำธุรกิจนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยก็ก็ต่อมามีข่าวว่าทั้งคู่กับทนายทั้งสองฝั่งเนี่ยเขานัดกันไปไกล่เกลี่ยนัดกันไปเคลียร์แล้วก็มีการดูหลักฐานของกันและกันด้วยทั้งสองเขาก็มีการไกล่เกลี่ยกันลงตัวแล้วก็ยอมความกันก่อนจะขึ้นศาลนะคะล่าสุดเนี่ยคุณเมเปิลนะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการเรียกนะคะทนายมาคุยกันจริงๆตอนนี้เรื่องทั้งหมดก็อยู่ที่ทนายแล้วส่วนตัวก็ยังงงว่าเอ๊ะทำไมถึงกลายมาเป็นเรื่องแบบนี้ได้ยอมรับว่ากลัวคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าไปโกงเงินคุณแคทจริงๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้โกงแต่ว่าบริษัทมันขาดทุนไงแม่
อืม
ซึ่งเงินที่ตัวเองลงทุนไปก็ไม่ได้คืนเหมือนกันนะแล้วเคยบอกอีกฝั่งแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงส่วนเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ยังคุยกันได้เสมอเพราะว่าพี่น้องแล้วก็ธุรกิจมันคนละส่วนกัน
อืม เออ
เอาเป็นว่าตอนนี้คือเขาเคลียร์กันลงตัวแล้วแม่
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวมาจากอีกรายการหนึ่งบอกว่านางเอกดังยุคเก้าสิบจำได้ไหม
ใช่ใช่จำได้
แล้วบอกว่าทำธุรกิจแล้วโดนโกงเงินเราก็เลยบอกว่าโอ้ถ้าเป็นนางเอกดังยุคเก้าสิบใช้คำว่านางเอกไม่ได้แล้วล่ะเพราะแม่พวกนี้คงอายุประมาณห้าสิบหมดแล้ว
อืม ซึ่งก็ใช่เลยใช่ไหม
สรุปสุดท้ายก็ไปเป็นแคทรียาอินอังกฤษ
อ๋อ
เนี่ยนะฮะส่วนของการทำธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาขึ้นศาลเนี่ยศาลเขาจะมองว่าการทำธุรกิจมันมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะได้กำไรมันก็มีโอกาสที่มันขาดทุนมันก็เยอะเพราะฉะนั้นืเขาจะดูรายละเอียดหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม อ ม
หลายๆอย่างแต่สุดท้ายส่วนใหญ่มักจะยกฟ้องกัน
อ๋อเหรอแม่
เพราะเขามองว่าการทำธุรกิจทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมด
อืมแล้วถ้าในส่วนที่มันมีการโกงเกิดขึ้นจริงๆเหรอแม่
อื ม มันก็ต้องมีหลักฐาน
อ๋
คือเราจะไปกล่าวหาว่าใครโกงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีหลักฐานที่แน่นอนชัดเจน
อ อืมอืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวศาลเขาจะวิเคราะห์เอง
อ๋อ
แล้วเราก็ต้องมีพยานหลักฐานไปปุ๊บเวลาขึ้นศาลศาลจะศาลเก่งลูกศาลคดีแพ่งเก่งเขาจะท่านจะวิเคราะห์เองหมดเลยว่าอ๋อคดีนี้มันอย่างเงี้ยท่านจะรู้หมด
ค่ะแม่ อืมอืมอืม อืม
เวลาขึ้นเบิกความท่านก็จะรู้ว่าคนไหนพูดโกหกคนไหนพูดความจริง
ค่ะ
ว่าอย่าลืมว่าท่านว่าคดีมาเป็นแสนๆคดีท่านจะไม่รู้เลยเหรอว่าใครพูดโกหกใครพูดความจริง
จริงจริงแม่ ใช่มันจับได้อะเนาะ
รู้นะฮะอย่างที่บอกไว้ตกลงเขาเคลียร์กันได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ เคลียร์แล้วค่ะ
เออนะฮะเพราะว่า เมเปิลเนี่ยเขาเป็นคนใต้นะคนนครศรีธรรมราชแต่คุณแม่เป็นคนทางเหนือ
อืม
เออเป็นคนทางเหนือแล้วก็
หนูว่าเขาขาวนะ
เออแล้วเขาก็จะมีเขาเขาเขามีความเกี่ยวโยงกับดิวอริสรานะข่าวที่แล้วนะ
ยังไงอะแม่
น้องเมเปิลเนี่ยเคยมีปัญหากับดิวอริสราในผับผับหนึ่ง
อ้าวเหรอ
อื
โอ้
มถึงขั้นลงไม้ลงมือแต่มันก็ตอนนั้นเขายังเป็นวัยรุ่นนะฮะยังไม่ได้เข้าวงการบันเทิงแบบเต็มตัว
นะ คือเออเออเออ เป็นคนเลือดนักสู้ทั้งคู่อืม
เออเป็นคนเออรู้สึกว่าดิวจะเป็นเลือดนักสู้มากกว่า
<laughs> สายบู๊สายบู๊
อืมดิวดิวจะเป็นสายบู๊มากกว่าดิวเขาสู้คนไง
<laughs> ค่ะ
แล้วเสร็จทีนี้ก็มีปัญหากันในยุคนู้นนะฮะแล้วก็เล่าเท้าความให้ฟังเฉยๆ
ค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยก็ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปน้องเมเปิลรู้สึกว่าจะไปเป็นแฟนกับวง บี โอ วาย อ่ะคนหนึ่งนะฮะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังยังคบกันอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋ออ๋อ
ส่วนเมเปิลเนี่ยรวยฮะ ได้แฟนรวยตลอดเคยไปประกวดมิสแม็กซิมสมัยก่อนเขาเล่าพี่เต๋าฟังเขาประกวดมิสแม็กซิม
อื ม ดีจัง ค่ะ
แล้วก็เขาก็ได้ที่หนึ่ง
อืมอืม
ได้เป็นมิสแม็กซิม
ค่ะ
ลูกสาวแม่น็อตแม็กซิมอ
อ๋อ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 
ื
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีประกวดแล้วเหรอแม่แม็กซิม
ม ไม่มีแล้วค่ะเลิกไปตั้งนานแล้วส่วนใหญ่ใครที่ประกวดแล้วเข้ารอบเนี่ยเขาก็จะได้นามสกุลคำว่าแม็กซิมหมด
เหรอ อืม อ๋อแค่เข้ารอบก็คือได้แล้วนามสกุลอืม
ถูกต้องแม็กซิมเหมือนเอมมี่ไงเอมมี่แม็กซิมเขาก็ไม่ได้ที่หนึ่งนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า เขาแต่ว่าเขานำมีนามสกุล
เขาเข้ารอบแล้วเขาจะได้นามสกุลแม็กซิมไปเลยไง
อ๋อก็ดีเนาะ
แต่บางคนก็ได้นามสกุลเก๊กซิมไง
เออเก๊กซิมเลยเหรอแม่
ตกรอบไงเก๊กซิมไม่ผ่านเข้าคัดเลือกนะฮะแต่เด็กพวกนี้ส่วนใหญ่จะนิสัยดีแล้วก็ส่วนใหญ่จะได้แฟนรวยหมดนะฮะ
<laughs> ค่ะ ดี
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะเวลาหมดแล้วใช่ไหมคะหรือมีข่าว
เรายังมีอีกหนึ่งข่าวแม่อีกหนึ่งข่าวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันช่วงหน้าดีกว่าอ่า
เอาอีกข่าวนึงเลยค่ะ ช่วงหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมในช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ